สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 คริสตศักราช 2021 เวลาตอนนี้ 07.00 น.ครับ มาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับ เมื่อวานนะครับ หลังจากเมื่อวานที่ไปฉีดวัคซีนบูสต์เข็มที่ 3 มานะครับ ได้ฉีดตัว AstraZeneca ครับ 2 เข็มแรกผมได้ฉีดตัวซิโนแวคนะครับ 2 เข็มแรกนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ <coughs> เป็นต้นมานะครับ จนเมื่อวานนี้วันที่ 24 ไปฉีดบูสต์เข็มที่ 3 ตัว AstraZeneca อาการข้างเคียงนะครับ อาการข้างเคียงในส่วนตัวผมที่เกิดขึ้นกับตัวผม มีไข้อ่อนๆนะครับ ไข้ลุมๆนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆหูหนาตาเล่อ คำว่าหูหนาตาเล่อคล้ายๆกับเรากินกาแฟ กินกาแฟเยอะๆ หรือกินเครื่องดื่ม M100 กระทิงแดงอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แล้วกินเยอะแล้วมันเป็นแบบหูหนาตาเล่อ เป็นใจสั่นๆนิดๆนะครับ ในส่วนตัวผมครับ ส่วนอาการอื่นๆนั้น แต่ละบุคคลผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าอาการก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ในส่วนตัวผมอาการเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ทานยาพาราก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องฉีดนะครับ เพราะว่าเพื่อสังคมและอีกหลายๆคนนะครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าฉีดแล้วนี่ปุ๊บมีผลดีกับเราแน่นอน แต่ว่ามันก็จะมีอาการแตกต่างกันไป ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณครับ